วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านหลังใหม่ของครอบครัวมณีรัตนากร บ้านที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันในทุกๆมุม เพื่อให้เป็นพื้นที่พักผ่อนที่สมบูรณ์และก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน
สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมต้องการออกแบบบ้านเนี่ยให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายมากที่สุดเพื่อที่จะ connect กับธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นการมองไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นไม้ท้องฟ้านะครับเพราะว่าผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆในการสร้างงานนะครับผมก็เลยเลือกใช้กระจกเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของบ้าน แต่ว่าหลังจากเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของความร้อน พอความร้อนเข้ามาเยอะๆเนี่ยกลายเป็นผมต้องเปิดแอร์ตลอดทั้งวัน ตรงนี้ครับ จะค่อนข้างร้อนด้วยที่ความที่กระจกเนี่ยมันใกล้กับตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เรา built-in ขึ้นมานะครับเราก็คิดว่าถ้าติดแค่ม่านอย่างเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอนคราวนี้เลยต้องติดเป็นฟิล์มด้วยนะครับเพื่อบล็อกสองชั้นนะครับสำหรับห้องนี้นะครับก็คือห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นวิวด้านนอกที่เราออกแบบเอาไว้นะครับคราวนี้ห้องนี้มันจะมีความร้อนในตอนเช้าเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราติดเป็นม่านกรองแสงเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นวิวเท่าไหร่แล้วก็ทำให้ห้องดูแคบก็วันนี้นะครับก็จะมีทีมช่างของ สาม เอ็ม นะครับมาช่วยติดตั้งฟิล์มกันความร้อนให้กับเรานะครับ
ฟิล์มกรองแสงที่เราเลือกใช้ในบ้านหลังนี้ก็คือ สาม เอ็ม รุ่น Prestige ค่ะ ฟิล์มรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีนาโนขั้นสูงเรียงซ้อนกันมากกว่า สองร้อย ชั้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ สาม เอ็ม ที่ได้รับการจดสิทธิบัตร ทำให้สามารถกันความร้อนได้ดีเยี่ยม โดยยังคงความใสของกระจก ทำให้บ้านยังคงสว่างและเย็นสบายในเวลาเดียวกัน สาม เอ็ม คือผู้นำนวัตกรรมฟิล์มกรองแสงรายแรกของโลก โดยประสบการณ์ยาวนานกว่า ห้า ทศวรรษที่มุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาฟิล์มกรองแสงอย่างต่อเนื่อง และถูกติดตั้งมาแล้วมากกว่าหลายล้านตารางฟุต จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานทั่วโลก
จากปัญหาเรื่องของความร้อนนะครับเราก็เริ่มหาสิ่งที่จะมาช่วยลดความร้อนได้เนี่ยก็คือมีเรื่องของฟิล์มกรองแสงผมก็เลือกใช้ของ สาม เอ็ม นะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดแสงจ้าลดแสง ยู วี และก็ที่สำคัญบ้านยังคงโปร่งโล่งสบายเหมือนเดิมสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือเรื่องของความร้อนที่ลดลงบ้านเย็นขึ้นด้วยแล้วก็แอร์เนี่ยทำงานหนักน้อยลงแตกต่างจากเมื่อเช้าชัดเจนครับจากเมื่อเช้าเนี่ยครับที่ตรงจุดเนี้ยมันร้อนระอุมากๆนะครับคราวนี้พอหลังจากที่ช่างติดฟิล์มให้ผมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรายืนตรงนี้ได้อย่างสบายเลยครับนอกจากประสิทธิภาพในการลดความร้อนของตัวฟิล์ม สาม เอ็ม แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยประทับใจมากๆนะครับก็คือเรื่องของงานบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดนะครับความรวดเร็วในการติดตั้ง ที่ดีมากๆคือเรื่องของงานรับประกัน สาม เอ็ม เขารับประกันถึงสิบปีนะครับตรงนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจในเรื่องของคุณภาพและงานบริการครับ
ฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม คือหนึ่งในนวัตกรรมระดับโลกที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานทั่วโลกมายาวนาน ด้วยคุณสมบัติที่ช่วยลดความร้อน ลดแสงจ้าที่รบกวนสายตา และปกป้องผู้อยู่อาศัยจากรังสี ยู วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยังช่วยรักษาวัสดุตกแต่งภายในและเฟอร์นิเจอร์ไม่ให้ซีดจางหรือแห้งกรอบจากแสงแดดในระยะยาว ฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม ยังช่วยเสริมประสิทธิภาพให้เครื่องปรับอากาศไม่ต้องทำงานหนัก ช่วยประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟและยืดอายุการใช้งานของระบบปรับอากาศ ให้คุณมั่นใจในคุณภาพด้วยการรับประกันยาวนานสูงสุดถึง สิบ ปี ช่วยให้บ้านเป็นพื้นที่ที่พักผ่อนที่แท้จริง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
หากใครที่กำลังมองหาฟิล์มกรองแสงที่คุ้มค่าและการันตีคุณภาพ ผมแนะนำ สาม เอ็ม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ